ผมจะให้คมศักดิ์เนี่ย ลองหัดเคลื่อนที่นะ ยังไม่ออกอาวุธนะยังไม่ได้พูดถึงอาวุธ เคลื่อนที่คือ ถ้า การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวสามอย่าง เอาบ่าวทำไปเรื่อยเนี่ยชกมวยเนี่ย นะ เนี่ย นะถอยเร็ว ลุกเร็ว หมุนเป็นวงกลม ฉากหลบ เนี่ยจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ยนักมวยนะมือห้อยไม่ได้มือสูง ศอกกลางไหม ยกเข่าเป็นไหม ยกเข่าเห็นไหมหัดยกเข่ายกบังก็เรียกยกเข่าเห็นไหม เนี่ย บ่าวดาวเดินย่างทางขุมไปยกเข่าสลับไป สลับข้างไป เห็นไหมสลับไปข้างซ้าย เท้าซ้ายสลับไปซ้ายขวาสลับมาขวาได้หมด นะมันอยู่ที่ อาวุธคู่ต่อสู้การบังอาวุธคู่ต่อสู้ นะมวยไทยหนักที่สุดก็คือเตะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรายกเข่าบังดีๆเอาท่อนขาบังไว้เนี่ย คนเตะก็เจ็บ
อืม
นะไม่ถูกซี่โครงไม่ถูกเป้าหมายไม่ถูกคอเราไม่ถูกหน้าเราถือว่าการป้องกันตัวดี นะครับ จบไหม ถามนี่จบไหมเรื่องการเคลื่อนที่เรื่อง
จบครับ
basic stance
Basic stance โอเคนะคะ
ทักษะการยืนมวย
โอเคครับอาจารย์
ทักษะการยืนโอเคค่ะโอเคค่ะอาจารย์
การเคลื่อนที่โอเคนะ
ครับ
ทีนี้หมัด มีกี่หมัดมวยไทย
หมัดมีกี่หมัดคะ
ตรงตัดงัดเหวี่ยงครับ
นะหมัดมีกี่หมัด
เมื่อกี้แจ้งมาสี่ค่ะ นักศึกษาแจ้งมาสี่ตรงตัดงัดเหวียง
น่าจะสี่หมัดนะหนึ่งหมัดแตะเขาเรียกหมัดนำหมัดแตะนะหมัดแย็บเนี่ยภาษานะแต่มวยไทยไม่ใช่แย็บมวยไทยก็คือหมัดตรงหน้านะเนี่ยเขาเรียกตรงหน้าถอยตรงลุกเข้าไปถอยหมัดตรงหน้าเขาเรียกหมัดแตะ ตรงหลังก็คือหมัดตรงข้างหลังนะ หมัดที่สามก็คือหมัดเหวี่ยงนะเหวี่ยงสั้นเหวี่ยงยาวเหวี่ยงอะไรก็แล้วแต่เหวี่ยงไปเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้หมดนะครับ สี่หมัดเสยหรือหมัดสอยดาวนะเขาไม่เรียกหมัดอัปเปอร์คัต นะ เขาไม่เรียกหมัดฮุกเขาเรียกหมัดเหวี่ยงเหวี่ยงกว้างเหวี่ยงแคบ เหวี่ยงควาย ไม่รู้ผมไม่รู้แล้วผมเกิดไม่ทันเหวี่ยงควาย แต่มีนะ ตำรามวยไทยมีนะ
โคราช
อย่าไปบอกว่าเอ้ยอาจารย์พูดเรื่องอะไรมันมีนะ หัดเหวี่ยงนะเหวี่ยง ควายเหวี่ยงสั้นเหวี่ยงยาวเหวี่ยงอะไรก็แล้วแต่เป็นหมัดเหวี่ยง นะหมัดเหวี่ยงถ้าเป็นมวยสากลก็คือหมัด ฮุก นะหมัดตะขอ หมัดเสยหรือหมัดสอยดาวนะ มวยสากลก็หมัดอัปเปอร์คัต นะหมัดมีสามหมัด นะ บ่าวทำให้ดูดิ หมัดตรงหมัดแยบหมัดตรงอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกหมัดตรงหน้าหรือหมัดแตะแล้วภาษามวยก็ไม่เรียกหมัดแยบ ภาษามวยไทยก็ไม่เรียกหมัดแยบแตะเห็นไหมแตะถีบถีบด้วยแตะด้วยนะ หมัดตรงหลัง บ่าวต่อยหมัดตรงหลังเห็นไหม หมัดเวียงเวียงหน้าเวียงหลัง นะ งัดหมัดเสยเสยหน้าเสยหลัง ได้หมดเห็นไหมมวยไทยเห็นไหม เห็นไหมมัน ทีนี้หมัดเนี่ยมันจะเสยหน้าเสยหลัง เวียงหน้าเวียงหลังนี่มันอยู่ที่อะไร อยู่ที่เป้าหมาย นะเราจะชกเป้าหมายที่ไหนที่ท้องเวียงที่ท้องเวียงที่คาง นะเวียงที่ ข้างสีข้างซี่โครงอะไรก็ว่าไป มีใครถามเรื่องอะไรเรื่องมีเรื่องหมัดมีใครถามอะไรไหม
เรื่องหมัดมีใครสักถามไหมคะเชิญค่ะ
ไม่มีครับอาจารย์ครับ
ทีนี้เรื่องการป้องกันพูดเลยเรื่องพูดเรื่องหมัดและเรื่องการป้องกัน
ต่อไปเรื่องหมัดก็จะเป็นการป้องกัน
นะผมจะไม่เน้นเรื่องทักษะนะว่าเฮ้ยหมัดตรงต้องชกอย่างนี้นะต้องบิดตะโพกอย่างนี้ไม่เอานะ อย่างนี้ถือว่า
ครับ
ทุกคนต้องไปเรียนนี่มวยหนึ่งมวยหนึ่งหรือเปล่า
ปีหนึ่งค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นวิชาทักษะและเทคนิค
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งจะต้องมีอาจารย์สอนเรื่องทักษะใช่ไหม
มีค่ะ
คุณต้องไปเรียนทักษะนะว่าหมัดเนี่ยมีหมัดตรงหน้าเขาเรียกหมัดแตะ นะก็คือภาษาฝรั่งก็คือหมัดแย็บ นะ แล้วก็หมัดตรงหลัง นะคือหมัดขวาตรงถ้าเป็นมวยขวาเป็นมวยซ้ายก็ซ้ายตรง
อืม
นี่เขาเรียกหมัดตรงหลัง นะแล้วก็หมัดเวียง
อืม
จะเวียงควายเวียงช้างเวียงอะไรก็ไม่รู้อะเวียงไปก็คือสวิงแล้วภาษาไทยเขาบอกหมัดสวิง
Swing punch
นะถ้ามวย สากลก็บอก หมัดอะไร มวยสากล
ฮุกครับฮุกครับ
หมัดฮุกเนี่ยเห็นไหม ทีนี้หมัดเสยภาษาไทยบอกเสยสอยดาวเสยหน้าเสยหลัง ไม่มีสารบบหรอกนะคนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่มีสารบบหรอกว่าแม้หมัดเสยจะต้องก้มหน้าจะต้องนะสั้นจะต้อง เวียง เขาเวียงควายหมัดเวียงควายยังมีเลยแต่เสยควายไม่มีนะ หมัดเสย หมัดเสยหรือหมัด เนี่ย ไหนบ่าวต่อยหมัดเสยดูหน่อย เห็นไหมเห็นไหม ใช้ไหล่เห็นไหมกระตุกใช้ตะโพกใช้ขาใช้ทุกส่วนเป้าหมายคือที่คาง นะที่ลำตัว นะไอ้ตรงนี้เราเดี๋ยวเราต้องไปเรียนพื้นฐานไปกว้างๆไปกว้างๆก่อน นะ หมัดจบแล้ว
โอเค
ไอ้หมัดอย่างอื่นอย่าไปถามนะหมัดเหวี่ยงควายหมัดเหวี่ยงหลังเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้นั้นเห็นคุณคิดเอาเอง ได้ไหมถามได้ไหมเนี่ยผมยืนชกมวยอยู่เงี้ยแล้วผมเหวี่ยง ป้งก็ไปโดนคางเขา ได้ไหมได้ แต่มันไม่มีแต่ไม่มีในสารบบ
ได้ครับ
ไอ้นั่นความสามารถส่วนตัว ใช่ไหม
ครับ
แต่จระเข้ฟาดหางนี่มีในสารบบไหม
มีครับ
มีแต่ทุกวันนี้มันจระเข้ฟาดหางเปล่า ทุกวันนี้มันเหวี่ยง
มันจะเป็นแบ็คคิกหมดแล้วครับอาจารย์
มันหมุนตัวเตะหมุนตัวเตะ ถ้าจระเข้ฟาดหางมันต้องสวยงามนะฟาดเหมือนหางจระเข้ ฟาดเข้าคอเข้าคาง แต่ทุกวันนี้มันไม่จระเข้ฟาดหาง นะมันเขาเรียกหมุนตัวเตะ เพราะฉะนั้นเรามีวิชาเราต้อง apply ให้ได้แล้วก็อย่าไปขัดเขา เพราะเราเกิดไม่ทันเกิดทันไหม อาจารย์สุรัตน์เกิดทันเปล่าเรื่องมวยเนี่ย
ไม่ทันครับอาจารย์
ไม่ทัน
เกิดไม่ทันเพราะฉะนั้นคุณต้องนั่นไว้หน่อยนะไม่ใช่เอ้ยผมรู้หมด คุณรู้ไม่หมดหรอกเพราะคุณเกิดไม่ทัน
อืม
ถูกไหม
ครับ
นะจำไว้ เฮ้ยผมรู้หมดแล้วเรื่องมวยนั่นคือสนุกปากแต่จริงรู้หมดไหม ไม่หมด นะอาจารย์สอนทักษะให้เราเป็นมวยให้รู้ไอ้หลักการอย่างนี้อย่างนี้ เราอยู่กับนักมวยทุกวันนักมวยคนนี้เก่งเรื่องอันนี้ เราก็ เก็บเอาความรู้ตรงนั้นมาตรงนี้มา ผสมผสาน เพราะฉะนั้นในบรรดานุกรมจะต้องบอกว่าก็ขอขอบคุณ คนที่ให้ วิชาเรา นะครูมวยได้วิชาจากนักมวยมีไหม
มีครับ
มี นักมวยมันเก่งกับครูเยอะแยะไป นะ ครูเตะก้านคอยังไม่ถึงเลยนักมวยมันยังเตะก้านคอได้อะ ครูเข่าลอยสองชั้นไม่ได้เพราะล้มครูนักมวยทำไมเข่าได้เพราะว่าเขาฝึก เขามีพรสวรรค์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนบอกเอ้ยเป็นครูได้ไงเข่าลอยเด็กดูไม่ได้ก็ลองเข่าลอยดิขาหักสิ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นครูแล้วจะต้องทำได้ทุกอย่าง แต่ต้องรู้เรื่องหลักการ เข้าใจไหม
ครับ
เราไม่ต้องไป ทุกอย่างหรอก เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นบางบอกเอ้ยทำงี้ไม่ได้เป็นครูได้ไงไม่ใช่ ครูคือคนที่เอาความรู้มาแนะนำ ให้กับลูกศิษย์ให้กับคนที่ยังไม่รู้ มันต้องนิยามไม่ได้ ไม่ใช่ครูคือ อะไรเขาเรียก เทวดา รู้หมดทุกเรื่อง ไอ้นั้นมันละคร นะ จบยังหมัด
หมัดโอเคนะคะ
จบครับอาจารย์
โอเค
โอเคครับ
ทีนี้เท้า
โอเคครับ
มีสองชนิด คืออะไร
ถีบกระเตะ
คืออะไรทีบกับเตะ
ถีบกระเตะ
เท้านี่มีสองอย่างทีบกับเตะทีบคืออะไร ทีบก็คือเอาเท้ายันออกไปข้างหน้า
อืม
ให้คู่ต่อสู้กระเด็นไป ถูกไหม
ถูกครับ
เตะคือ เอาเท้าเนี่ยเหวี่ยงไป นะ ตามทิศทางตามเป้าหมาย มีกี่ชนิดเตะ มีกี่ชนิดเตะ
เตะไม่กี่ชนิดคะ
เตะมีกี่ชนิด
เตะไม่กี่
สี่ไหมครับ
เตะไม่กี่ชนิดคะ
จะทำให้ดู นะ
โอ้ใส่เองเลย
พูดถึงเท้า นี่จริงต้องพูดนานนะมวยไทยจะเก่งจะอะไรก็
อืม
ต้องเตะเก่งกับฝรั่งนะ
อืม
ให้ฝรั่งมาเตะก้านคอคนไทยนี่ถือว่าเสียชื่อนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องเตะนี่สำคัญกว่าหมัดนะหมัดใครก็เรียนรู้ได้ นะฝรั่งมันเรียนรู้แต่มันเกิดมันหมัดอะมันถึงเก่งกว่าเรา นะ ใช่ไหม แต่ถ้าเตะเนี่ยมันสู้เราไม่ได้หรอก นะแต่ทุกวันนี้ฝรั่งชนะเราเพราะมันตัวใหญ่ มันสูง อะไรเงี้ยมันฝึกมาเราไม่เคยฝึกเพราะอะไรบ้านเราฝึกกล้าฝึกเตะกลับหลังไหม กล้าจระเข้ฟาดหางไหม คุณจระเข้ผิดเขาถีบทีเดียวก็เป็นไง พอลงมาก็ทีคนร้อยคนมาดักคุณที่หน้าเวที แล้วก็สบถให้คุณฟังอีกไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูเสียเงิน ใช่ไหม ที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
แล้วนักมวยมันจะกล้า
ใช่ครับ
แล้วนักมวยมันจะกล้า มันก็ไม่ทำดิ พอไม่ทำก็บอกเป็นเจ้าของคนไทยเป็นเจ้าของเราไม่หัดจระเข้ฟาดหาง หัดสิแล้วไปชก พอหมุนผิดเลยก็ถีบประเด็นยิงแพ้ไหม แพ้แล้วนักมวยมันอยากชนะไหม มันอยากชนะมันก็ทำเฉพาะที่มัน มีความรู้มีความสามารถดิ ทีนี้คนดูบางคนไม่มีจระเข้ฟาดหางไม่มีโอ้โน่นนี่ฝรั่งเก่งกว่า ก็ฝรั่งมันฝึกมันก็เก่งสิมันก็คน นะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ผมฟังแล้วมันไม่ถูกเรื่องที่คุณจะไปบัฟ นักมวยเราอะไรเนี่ยมัน นะ ได้ถามว่าเป็นคนไทยเนี่ย สอนมวยฝรั่งกับสอนมวยคนไทยสอนให้ใคร ก่อนกัน ตอบดิคุณเป็นคนไทยเนี่ย
ตามคนไทยครับ
สอนคนไทยเตะฝรั่งดิไม่ใช่มึงสอนฝรั่งมาเตะคนไทยแล้วโอ้โห นะเขาสร้างอนุสาวรีย์ให้ นะเพราะฉะนั้นครูมวยที่ไปสอนต่างประเทศคุณไม่สอนเอาตังค์ก็ไม่เป็นไร คุณก็สอนตามจรรยาบรรณของคุณแต่คุณอย่ามาดีใจนะว่าครูเป็นครูมวยโน่นนี่ นะไปสอนฝรั่งมาเตะคนไทย ไม่รู้นะในความรู้สึกของผม ผมเป็นหลานไม่ได้สวนหลานเหลนไม่ได้สวนเนี่ย นะ ผมมาเต็มบ้านเต็มเมืองแม่งมาเชื่อคอคนไทย พระนเรศวรรู้เป็นไงโกรธไหม ตอนนี้ นะ ไปดูอนุสาวรีย์พระนเรศวรไหมหลังน้ำตาบอกยังไม่รู้เลย คนไทยพม่าแม่งเต็มบ้านเต็มเมือง เนี่ย แล้วเรียนประวัติศาสตร์ทำไมอ่ะ นะประวัติศาสตร์เขาเรียนทำไม เรียนให้รู้และมา apply ว่าในอดีตใครที่มันรังแกเราใครมันที่มันทำอะไร นะ มันมารังแกลุกลานเราไหม คนไทยไม่ลืมง่าย ผมไม่รู้นะในความคิดของผมนอกเรื่อง ทีนี้ พูดเรื่องอะไรเลยเมื่อกี้เตะ
ครับการเตะครับ
การเตะมีสองแบบหนึ่งก็เรียกถีบ ถีบก็คือเอาเท้าหน้าหรือเท้าหลังยันคู่ต่อสู้ให้กระเด็นไปข้างหลัง เนี่ยสมมติว่าเขากาดมวยเขาทำเลยสวยอยู่แล้วผมเดินเข้าไปเขาถีบถีบ ถีบแรงปุ้ม ถีบหน้าถีบได้หมดเป้าหมาย ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวคุณต้องไปเรียนทักษะกับอาจารย์นะ ผมเชื่อว่า ราชภัฏจอมบึงน่าจะ สอนทักษะได้ดีกว่าที่อื่น นะครับ ในความรู้สึกของผม นะแต่ก็แนะนำว่าเนี่ยถีบเนี่ย นะเขาเรียกถีบ ถีบเห็นไหม ถีบมีกี่ชนิด บอกว่าถีบ
ถีบมีกี่ชนิดคะ ถีบ
มีกี่ชนิดถีบ
ถีบตรงถีบจิก
ถีบตรงถีบเฉียง
อะไรอีก
ถีบจิกใช่ไหมถีบจิก
คุณคิดไปสัก20 อย่างก็ได้เนี่ย
อืม
จะได้เขาจะได้บอกว่าคุณมีความรู้มากอย่างนั้นหรือเปล่า ตอบคำถามผมดิ บอกว่าเดี๋ยวผมจะไปแต่งตำรามวยไทยผมเขียนถีบสัก10 อย่าง เพราะว่าฝรั่งแม่งเขียนแค่3 อย่างเอง เราจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างนั้นหรือเปล่า อ้าวตอบที่ ตามจริงถีบ จริงๆแล้วถีบเนี่ยมันมีอย่างเดียวเท่านั้น จำไว้นะ การถีบนี่ก็คือการเอาเท้าเนี่ย ยันให้เขากระเด็นไปข้างหลังเห็นไหม เนี่ยเราเดินไปก็ถีบทีนี้การถีบเนี่ย คนที่มันเก่งมันกระโดดถีบได้ไหมได้ มันหันข้างถีบได้ไหม ได้ มันเตะผิดไปเตะผิดไปหมุนไปแล้วมันกลับมาถีบได้ไหมได้ไอ้นี่ก็คือ การ apply เข้าใจไหมแต่ถีบมัน บางคนบอกโอ้ถีบมี5อย่างนะถีบสูงถีบต่ำ สูงต่ำมันอยู่ที่อะไร คุณถีบสูงถีบต่ำมันอยู่ที่อะไร
เป้าหมาย
อยู่ที่เป้าหมาย คุณอยากถีบหน้าคุณก็ถีบสูงคุณถีบหน้าแล้วคุณไปถีบก็จับเขาได้ไง ใช่ไหม ถีบที่ท้องถีบตรงไหน ถีบให้เขาเสียหลักถีบไงถีบขาถีบไง เนี่ยการถีบก็คือการเท้ายันไปข้างหน้า พูดเร็วๆ การสอนการ นะ มีใครจะถามอะไรไหมเรื่องถีบใครไม่เข้าใจเรื่องถีบบ้าง
เรื่องถีบ เรื่องถีบมีข้อซักถามไหมคะเชิญค่ะ
มีถามไหมมีใครไม่รู้มาว่าเขาเรียกอันนี้คืออะไร ถามมา
มีไหมคะ เครื่องดับ